กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame ก็อยู่ผมนะ เกมใหม่นะฮะ Overlord นะ Mobile นั่นเองก็เป็นเกมที่ทดสอบรอบที่สองแล้วนะก็ลิงก์ลงทะเบียนนะเดี๋ยวทิ้งไว้ข้างล่างนะลงทะเบียนไว้นะใครอยากจะเล่นจริงรอมันเปิดเนาะถ้าใครจะทดสอบก็สมัครยากนะมันเป็นของ ซี พี ที เนาะของจีนนะผมประมาณนั้นก็ก่อนจะเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอ Top Up นะมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรใน store ไทยใหญ่ๆมีหมดนะฮะจะเติมรายเดือนรายแพ็ครายวันนะแพ็คเด้งก็ทักไปที่เพจจะมีแอดมินคอยบริการนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอ Top Up นะฮะ ก็เกมนี้ก็ได้จับตามองดูนะว่าจะเข้าไต้หวันไหมนะฮะก็น่าจะเข้าแหละนะแต่ว่าก่อนจะเข้าไต้หวันก็ น่าจะเปิดเปิดจีนจีนก่อนนะฮะแท็บแท็บ ซี เอ็น นะ แล้วก็คงจะทดสอบไต้หวันเนาะ อ่าอันนี้รอบสองแล้วนะที่มันทดสอบนะครับผม เออเอามาให้ดูข่าวสารเกมแล้วว่าภาพมันน่าเล่นระบบมันสุดยอดขนาดไหนนะครับ เห็นแล้วก็น่าเล่นมากเหมือนเซนเซย่านะครับ ซี พี ที ก็ โห น่าเล่นมากๆเลยอะก็ดู gameplay ไปด้วยกันนะครับผม อ่า ใครคันมือก็ลงทะเบียนไว้ใครสมัครของ taptap cn เป็นก็ จัดไปได้เลยนะฮะ เนี่ย อันนี้เป็นทดสอบเนาะ มือถือสมัครง่ายอยู่ครับผมแต่โปรแกรมจำลองยากยากนะฮะอย่างเช่นโมเอ่อบิวบิวเนาะ อ่าบิวบิวของมือถือสมัครได้ของจีนนะฮะ แต่ของ โปรแกรมจำลองมันจะไม่ส่งเลขมาให้นะฮะ วิธีสมัครบิวบิวมือถือก็พิมพ์ใน YouTube เลยมีวิธี หลายช่องทำให้ดูอยู่เนาะ นี่แม่งโคตรงานโคตรดีนะ เดี๋ยวให้ดูกราฟิกนะฮะ ซี จี นะครับ gameplay ไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วท่านจะคันมือเหมือนผมเหมือนดูเซนเซย่าโอ้น้ำลายไหลเลย <laughs> อยากเล่นมาก เนี่ยเราดู gameplay ว่ะ ฉากต่อสู้แบบคือแบบ มีลูกน้องล้อมรอบอะไรเงี้ยก็น่าแบบตื่นเต้นตื่นตานะ น่าเล่นมาก ไม่รู้มันเป็นหนังการ์ตูนหรือเปล่าต้องถามคิตตี้นะไอ้พวกเนี้ยคิตตี้จะจะรู้ดีนะ เนี่ยดูอ่ะโอ้โห อลังการล้านแปด แค่ ซี จี นี่ก็กินเวลาโคตรนานอะ <laughs> แต่ว่าถ้ามีภาษาไทยก็อ่านในเรื่องสนุกอะเนาะ อันนี้มันไม่มีเนาะเป็นภาษาจีน เบ่งพลัง อันนี้มันเป็นหุ่นยนต์ตัว ชุดเกราะผู้หญิงนะเนี่ย เออเป็นผู้หญิงอะ นี่น่าจะเป็นหนังการ์ตูนหรือเปล่าเนี่ย โคตรเท่ด้วย อันนี้ gameplay แล้วเนี่ยเออมันอย่างนี้จริงๆเลยแบบมันเป็น ซี จี อย่างนี้จริงๆ เพราะผมเคยดูรอบนึงแล้ว ตอน ซี พี ที รอบแรกอะ เนี่ย มือขวาไอ้นั่นก็เอไปถือค้อน เทพเกิน นี่เรื่องราวเบื้องต้นของมัน สามสิบปีผ่านไป วัยมันโกหกนะ แปลไม่ออกนะขี้เกียจแปลด้วย ดี เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ภูมิใจเสนอ วาย จี จี อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยอ่านไม่ออก โอ้โหแม่งกราฟิกเอาเรื่องว่ะ มันต้องเป็นการ์ตูนแน่ๆอนิเมะแน่ๆเลยว่ะ ไม่งั้นเขาไม่ทำแบบ ฟอร์มยักษ์ขนาดนี้ อันนี้อีกแล้วอันนี้ โอ้โหดูหน้าเป็นหัวกะโหลกเลยว่ะ gameplay ยังไม่ได้ดูเลย มาแล้วครับนี่ gameplay เนี่ยเดินมาแล้วขึ้นบัลลังก์ อย่าบอกนะไอตัวนี้เป็นตัวเอ่อตัวดี อย่าบอกนะเป็นตัวดีนะฮะดูทรงแล้ว ทำไมมันให้เราบังคับตัวนี้วะ อะอย่างเหมือนน่ะ แนวน่าจะเป็นแบบ turn-based เราวิ่ง quest ได้ อย่าบอกนะปล่อยผีออก อะไรของมันครับเนี่ย ตัดฉากต่อสู้เลยแล้วกันคุยนานจัด นี่มาแล้ว อย่าบอกนะไอ้นี่ตัวตัวของพวกเรา จริงด้วยว่ะเราอยู่ฝั่งนี้ว่ะ เนี่ยสู้อะท่านลุงเนี่ย โอ้โหทำโคตรดีอ่ะ นี่เราอยู่กับไอ้หัวกะโหลกจริงๆว่ะ โคตรเท่ เท่ได้ใจ ผมว่าคอการ์ตูนต้องไปหาดูนะผม ครับ ท่าน อ๋อต่อยแล้ว เหมือนชิงบัลลังก์เลยว่ะต่อยพ่อบ้านแม่งยอมยอมเป็นพวกเราเลยนะฮะ แล้วก็บรรดาเรา คนรับใช้ ก็รู้ว่ามันมันเกี่ยวกับอะไรนะแต่ว่าเปิดทดสอบเนาะ ก็เรามาลงทะเบียนไว้ได้อนาคตก็ จะได้รู้ว่า มันเปิดตอนไหนเนาะ ก็บอกได้เลยว่า ซี จี กราฟิกเนี่ยอลังการมาก แต่มันดำเนิน เกมตามเนื้อเรื่องเลยนะ เนี่ย chapter สอง <laughs> เดี๋ยวมีรายละเอียดข้อมูลอะไรต่างๆก็ก่อนที่มันจะเข้าเดี๋ยวไปหาข้อมูลมาดูว่า อันนี้มันคือการ์ตูนเรื่องอะไรฮะ เออน่าสนใจมาก เพราะไอตัวที่เราบังคับได้นี่คือเท่จัดนะนี่หัวกะโหลก อ่าอย่างไงก็ประมาณนี้แล้วกันข่าวสารเกมนะฮะก็มาลงทะเบียนกันไว้แล้วกัน ทั้ง iOS และ Android เนาะ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม